สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่าพี่น้อง ช่องเว้าลาวอุบลคือเก่านี่ล่ะ <laughs> เว้าไปแหน่ก็ยิ้มไปนำ เว้าไปแหน่ก็ลิ้นพันกัน <laughs> ก็มาพบมาพ้อมาพูดคุยกันคือเก่าพี่น้อง มาเว้านัวหัวม่วนกันคือเก่า ตามสไตล์สบายแท็กซี่สุวรรณภูมิพี่น้อง ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการพู้นนะ โอ้ย ข่อยนี่แต่ละมื้อพี่น้อง <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนเนาะพี่น้องที่กำลังติดตามในช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ และก็สวัสดีแฟนคลับ FC แฟนคลับ แฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา ผู้ที่กำลังติดตามข่าวคิวงาน ผู้ที่กำลังติดตามความเคลื่อนไหวของน้องแอ้มชลธิชา ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีสู่คู่สู่คน <coughs> กะสำหรับมื้อนี้กะบ่มีข่าวอีหยังหลายพี่น้อง กะตามคิวงานกะตามที่แจ้งไปตั้งแต่วันที่ใดวะ วันที่ 31 นี่เนาะ 31 หรือวันที่ 1 ข่อยก็จำบ่ได้ <laughs> เดือนนี้ก็มี 17 งาน ถ้าบ่มีงานใหม่เพิ่มเข้ามานะพี่น้อง 17 งาน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สมุทรสาครบ้านเกิดน้องแอ้มชลธิชา <laughs> แต่สมุทรสาครก็เจ็ดงานพี่น้อง <laughs> น้องแอ้มชลธิชาของบ้านเกิด <laughs> ก็สำหรับมื้อนี้น้องแอ้มเพิ่นมีงานอยู่ระยองพี่น้อง ตามที่แจ้งไป วันที่ 3 ก็คือวันนี้แหละ น้องแอ้มมีงานอยู่ปั๊มเสี่ยไตบางจาก อำเภอแกลง ระยอง จังหวัดระยอง ระยองฮิ <laughs> ก็สำหรับผู้ที่จะไปให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชา ก็บ่ต้องฟ้าววันใดก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ตามกำหนดการเวลาเดิมที่จะขึ้นทำการแสดง ที่จะขึ้นเวที คือเวลาเก่าน่ะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งเนาะ แต่ว่านี่แอดมินเพิ่นแจ้งมา เพิ่นแจ้งมา น้องแอ้มจะขึ้นดึกกว่าเดิม คือขึ้นดึกกว่าเก่าพี่น้อง เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง ก็เลยมาแจ้งให้ผู้ที่กำลังจะไปให้กำลังใจน้องแอ้ม ลูกสาวหล้าทางชานุมาน ว่าเพิ่นขึ้นดึกกว่าเก่าได้จักหน่อย สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชา หรือผู้บ่ได้ไปกะเบิ่งทางไลฟ์สดพี่น้อง มีหลายช่องเพิ่นไลฟ์สด ติดตามทางไลฟ์สดหลายๆ ช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องแม่ป๊อก ไม่ว่าจะเป็นช่องพี่สิงห์ ไม่ว่าจะเป็นช่องแม่เล็ก โอ้ หลายช่องอยู่พี่น้อง <laughs> ยูทูบเพิ่นไปหลายช่องอยู่ <laughs> ส่วนข่อยจักสิได้ไปบ่ได้ไปบุ ว่าสิไปหาค่าเช่ารถแท็กซี่ก็ยังบ่ได้รู้ออกจากห้องอยู่พี่น้อง <laughs> สิได้ค่ารถแท็กซี่บ่มื้อนี้ สิได้ไปนำหมู่บ่งานระยองก็ได้ โอ้ย จักแม่นข่อยนายแต่ละมื้อแต่ละเว็นชีวิตข่อย <laughs> กะบ่มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวหยังหลายพี่น้อง กะมาแจ้งแค่ว่า วันนี้น้องแอ้มเปลี่ยนแปลงเวลาขึ้นดึกแหน่จักหน่อยนะ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งนั่นล่ะพี่น้อง สำหรับผู้ที่จะไปเนาะ จะไปให้กำลังใจลูกสาวหล้า กะไปให้กำลังใจน้องแอ้มหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ผู้ที่อยู่แถวระยอง ผู้ที่อยู่ใกล้ๆ นะ หรือว่าผู้ที่อยู่ไกลอยากไป <laughs> ก็ขอให้แฟนคลับแฟนเพลงผู้ที่จะเดินทางไปให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชา เดินทางปลอดภัยสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง ขอให้คุณพระคุ้มครองเดินทางปลอดภัยทุกคนทั้งไปและกลับ กะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย กะคันผู้ใดชื่นชอบ ถ้าผู้ใดมักสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิ กะกดแชร์กดไลค์ให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้ว <laughs>